อืมอืม
เนี่ยมึงพ่อกูเป็นทหารนะเว้ย
พ่อมึงเป็นทหารใช่ไหมอุ้ยงั้นก็ต้องเทแน่ๆเลยอะมึง
พ่อกูน่ะทำหน้าที่หลายอย่างเลยนะมึง
ทำอะไรอะมึง
ทำหน้าที่กู้ระเบิดกู้ระเบิดตามชายแดน
อุ้ยงั้นก็ต้องเท่มากๆเลยอะ
ใช่
มึงส่วนพ่อพ่อพ่อกูนะพ่อกูก็เป็นตำรวจยศใหญ่เลยมึง
อุ้ยจริงเหรอ่
ใช
ทำหน้าที่อะไรล่ะ
พ่อกูอะกูระเบิดกูระเบิดกูตามในเมืองในเมืองอะไรอย่างเงี้ยมึงแล้วก็ดูแลประชาชน
อืมเท่มากเลย แล้วพ่อมึงล่ะพ่อมึงล่ะพ่อมึงล่ะ
แล้วพ่อมึงล่ะพ่อมึงล่ะพ่อมึงล่ะ
เออ เออ เออพ่อฉันเป็นครูครูครู
ฮะ เป็นครู <laughs> จะบ้าตายรายวัน
อืมแล้วพวกมึงจะหัวเราะกันทำไมอ่ะ อืมถ้ามึงรู้นะมึงจะหนาว
โรงเรียนอะ มีกู้ด้วยเหรอ
มีสิ
กูค่ายลูกเสือเหรอมึงกูค่ายลูกเสือเหรอมึง
กูออมสินกูกรุงไทยกูไทยพาณิชย์กูสวัสดิการกูเยอะกว่าพ่อมึงอีกกูเยอะกว่าพ่อมึงอีกกูเยอะกว่าพ่อมึงอีก
เออว่ะเออว่ะ พ่อมันกู้ได้เยอะจริงๆ
เออจริงๆว่ะมึงอีดอกดอกดอกงั้นเราไปให้พ่อเรากู้มั้งเถอะ เดี๋ยวแพ้มันมึง เอ้า เดี๋ยวลุกสิ
เออเออมึงกู
รออะไรล่ะ เร็วๆเดี๋ยวธนาคารปิด
รอกูด้วย